คำเตือนอาจมีบางคำที่ไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากกากเกินไปหรือขี้กากเกินไป จงคิดเสียว่าเพื่อความบันเทิงนะครับ หากดูแล้วชอบใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผม ตามที่บอกเลยครับ PUBG Mobile ครับวันนี้ฮะหลังจากที่คุณได้กินไก่กันมาดูว่า คุณดีใจกันยังไงกับทีมนะครับ ถ้าคุณพร้อมก็ไปลุยกันเลยกินไก่กินไก
เหลือสามตัวเหลือสามตัวน่าจะเป็นข้างหน้าวะ
่
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวสวย
โอ้โหเป็นไงเล่าเป็นไงเล่าเล่นกับใครไม่เล่น
หาเรื่องเหรอ มีใครทำมูวะ มีตรงไหน
เย้
สุดยอด
เจ็ดกโล
มันโดนวงแล้วมันโดนวงแล้ว
มาแล้ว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 
ออกซ้ายยิงออกซ้ายยิง ออกซ้ายยิง ออกซ้ายยิง ข้ามกำแพงไปเปียก สวย
ไอออน
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงาน Mr.B ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้บ๊ายบาย I love you.